สวัสดีครับผมนายเจเนเปอร์นะฮะและตอนนี้ท่านก็อยู่กับ Flair Bartender กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับท่าในวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นท่าที่เจ๋งมากๆนะครับเป็นท่า3ขวดที่ต้องเล่น2คนนะครับผม แล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวครับผมมีแขกรับเชิญมาด้วยนะครับผม วิ่ง
สวัสดีค่ะ ชื่อเบนโจค่ะ
น้องเบนโจนะครับผมวันนี้จะมาร่วมเล่นกับเราด้วยนะครับผมน้องเบนโจทำงานที่ไหนครับ
ทำอยู่โนโวเทลแพลตินัมค่ะ
โนโวเทลแพลทินัม โอเคท่าในวันนี้เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับผม เชฟ โอเคนะครับสำหรับวิธีทำนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีละขั้นตอนนะครับผมขั้นตอนแรกนะครับจะต้องโยนแบบ3ขวดเป็นตัว X นะที่เคยสอนไปแล้วนะครับผมดูนะตอนแรกเราโยน3ขวดก่อนนะครับแล้วก็จะมีจังหวะหนึ่งที่เราจะโยนไปให้อีกคนนึงนะครับ1 2 3 4 5เอ้า นี่จังหวะนี้นะครับ คราวนี้ต่อไปเราจะโยนเป็นตัว X นะ แล้วอีกคนนึงอ่ะเขาจะโยนลอดจักรแล้เราแล้วก็ข้ามมาที่ไหล่ข้างนี้นะครับดูนะ อีกรอบนึง ประมาณนี้นะครับผม ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับคราวนี้ จังหวะเก็บนะครับก็คืออีกคนนึงก็โยนเราไม่ต้องรับแล้วไอ้คนที่โยนสองอ่ะ ก็ ค่อยรับนี่คือจังหวะเก็บนะครับผม เก็บ ประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราดูแบบ slow motion ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับท่า3ขวด2คน อันนี้คือท่ามันจะมีอีกหลายท่านี้คือท่าหนึ่งก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเบนโจมากเลยนะ
ยินดี
ใครอยากให้น้องเบนโจมาอีกก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผม
ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พี่แจ็คด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
โอเคครับ